ในช่วงปี 1958 พระเจ้าคำแดงโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจนถึงปี 1970 แล้วก็สวรรคตลงโดยบ่ทราบสาเหตุในยุคสมัยนั้น นางแก้วพิมพา ที่เมืองเชียงทองเพิ่นเป็นผู้มีอำนาจหลายในราชสำนักในปี 1971 ถึงปี 1980 แต่พอบรรลุราชนิติภาวะก็มีเหตุต้องสวรรคตไปติดกันถึง 5 ถึง 6 พระองค์จนต้องลงมาเชิญเจ้าคำเกิดโอรสพระยาปากห้วยหลวง ขึ้นไปครองราชย์ แต่ก็สวรรคตอีกแล้วในปี 1983 บัดนี้พระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีทนบ่ได้จั่งพากันจับนางแก้วพิมพาถ่วงลงแม่น้ำคานทางเหนือนครหลวงพระบาง แล้วเชิญเจ้าไชยขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าไชยจักรพรรดิ สืบมาหลังช่วงสมัยพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชปี 2114 เจ้าบุเรงนองผู้ชนะสิบทิศได้เข้าพิชิตเวียงจันทน์เพิ่นได้นำพระหน่อแก้วกุมารราชโอรสไปยังเมืองหงสาวดีเพื่อเป็นตัวประกัน ซึ่งตอนนั้นหน่อแก้วกุมารมีพระชนมายุเพียง 5 ปีก็ได้ตั้งคุณตาได้รับตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการอีกหนึ่ง ปากห้วยหลวงยังมีชื่อเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่า เมืองปากห้วยหลวงสามกษัตริย์